หลบหลบหลบนิดนึงเอาไปเฮ้ยเฮ้ยจะให้แม่หรือจะให้พี่เฮ้ยไป
โอ้ร้องขู่ร้องขอกลัวกลัวเขา
ไปเอาเอา เอาเอาไปให้แม่ทำไม
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาอยู่กับเราช่องช้างพลายดาวมงคลไอ้ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะโอ้โหบรรยากาศยามเช้าๆนะคะ ดูมูลของหมูดาวนะคะ ช่วงยามเช้าๆวันนี้คุณพ่อยังไม่มาเก็บมูลของน้องดาวเลย เราไปดูว่าคุณพ่อทำอะไรกัน ทำอะไรคะนี่เอากล้วยมาทำอะไร
หุงข้าวว่าจะใส่บาตรไม่ได้ใส่บาตรนี่
ข้าวข้าวข้าวสุกไม่ทัน
ข้าวสุกไม่ทันแล้วนี่ โอ้ยลุงลงมา
พี่หลง ทุกฉากทุกตอนเลย
เดี๋ยวจะเอาเอากล้วยนะ
หนูนี่
เนี่ยเอากล้วยไปใส่บาตรแม่
โอ้ย ลูกชายคุณจะใส่บาตรหรือจะเอาเข้าปากเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ต้องวัดวัดปัจจัย ปัจจัยลูกชาย
เราจะมารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ วัดใจลูกชาย FC ว่า กล้วยนี้จะถึงบาทหรือจะถึงปากหมูดาวนะคะ เรามารอลุ้นไปด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูตอนหมูอ้วนใส่บาตรกันเลยนะคะ
ของ ของกินด้วยนะครับนี่ของกินด้วย
ของกินอ้วนใช่ไหม
ใช่เรามารอดู เพราะว่าเข้าสุกไม่ทันไง
ใช่
หลงล่ะไงครับ ใส่บาตรด้วยไหม
โอ้โห
อืมไป
เดี๋ยวเราไปรอดูตอนใส่บาตรกันเลยนะคะลุ้นด้วยกันนะคะว่าอ้วนของเรากล้วยจะถึงบาตรหรือจะถึงปากนะคะ
ครับผม
อย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะ
เดี๋ยว ก่อนที่เราไปใส่บาตรเดี๋ยวจะเอาให้น้องดาวเอากล้วยไปให้พี่เดือนกับแม่แป้งครับ
โอ้ค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ
ครับผม
เรามาต่อกันค่ะ ตอนนี้ คุณพ่อก็จะเตรียมกล้วยใส่ถุงเพื่อจะรอใส่บาตรแล้วนะคะ
ไปไว้ ครับผมกล้วยสวยๆนะครับ แล้วก็เอาไปให้แม่แป้งด้วยแม่ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนแป๊บนึง
เอาไปให้แม่แป้งคือแบบไหนคะ <laughs> พี่ลงก็ไปทำไมลูก
ฮะ อ่า
จะเอาใส่อะไรไปให้แม่แม่แป้ง
คือ เอาตะกร้าครับแม่เดี๋ยวใส่กล้วยก่อนใส่
เอา โอ้ยถุงมันเล็กคุณก็เอาถุงใหญ่ๆก็ได้
เอาก็วัดใจลูกชาย
ไม่หมายถึงว่าใส่ให้ลูกชายหิ้วอะนะ
ก็นั่นแหละ วัดใจลูกชาย เออ
<laughs>
ว่าเขาจะกินหรือว่าเขาจะเอาให้ใส่บาตร
มันใส่ถุงไม่ได้ไง
อ่าอืมโอ้โห
เอาไปกี่ถุงคะนี่
ก็ไม่แน่ใจว่าป้าจะ
เอาไปเผื่อหน่อยเผื่อลูกชายกินไป
ฮะ
เอาไปเผื่อหน่อย เผื่อลูกชายไม่ใช่
เอาก็
หมายถึงว่า พอไปถึงพระใช่ไหมหน้าบ้านใช่ไหม
อ่า อ่า
คุณถือไปสามถุงใช่ไหมพระมาสามองค์
อ่า
ถ้าเกิดลูกชายคุณเอาใส่ปากถุงหนึ่งแล้วก็ไม่พอพระคุณต้องเอาไปเผื่อ
อ่า อ่าไม่หรอกให้เดินกลับมาเอาเอง
โอ้ยตายแล้ว
ไม่ ไม่รู้ว่าจะได้บุญหรือว่ายังไง ใส่ผ่านเลยดาวกินหมดก่อนเอาลองลองลองดูครับไม่ลองไม่รู้ครับ
เดี๋ยวเราก็จะมีกล้วยกับปัจจัยนะคะ แต่ว่าข้าวคงไม่ทันค่ะข้าวคงไม่ทัน
เข้าผมหุงไม่สุกไม่ทัน
วันนี้เราจะทำบุญให้หมูดาวคือใส่ของชอบหมูดาวนะคะ แล้วก็ปัจจัยให้หมูดาวด้วย
นาทีตื่นเต้นนะครับ นาทีวัดใจ
FC ก็รอลุ้นไปด้วยกันเดี๋ยวไปเอาตะกร้านะไปหยิบตะกร้า
เอาไปเอาตะกร้ามาหยิบตะกร้ามาแม่ครับอันนี้จากวัดใจพี่เดือนกับแม่แป้งครับมัน
เราจะไปหยิบตะกร้ามา
อ่ะ
ให้ ให้หมูอ้วนนะคะ
โอเค
ให้หมูอ้วน หิ้วตะกร้าไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนนะคะ เราล้างตะกร้าเก็บไว้ตรงนี้เดี๋ยว นี่เราล้างเก็บไว้ตรงนี้โหดูดูหม้อข้าวนะคะ สงสัยไม่ได้ใส่บาตรแน่ๆค่ะนี่
ไหนตะกร้าไหน
นี่
โอ้ตะกร้าไม่สวยอยากได้สวยๆตัวนี้ก็
เอาไว้ไปวัดพรุ่งนี้เขาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่ศูนย์เออโครงการ
ไปไปวัด อืมอ่ะ มาอ่า
จะเอาไปให้แม่แป้งกับพี่เดือนพร้อมกันหรือว่ายังไงคะ
คือจะไปให้พี่เดือนกับแม่แป้งพร้อมกัน
ลง
แล้วแต่น้องดาวเขาจะไปให้ใครก่อน
เอาได้
เอาเอาไปก่อน เอาเดี๋ยว
อ่ะเราเราหิ้วไปรอ เดี๋ยวคุณไปเอาลูกชายคุณออกจากคอกก่อน
มา มาถือมา มาเล
ดู
ยสวัสดีครับ
ผู้ติดตามครับ ผู้ติดตามครับ
โอ้โห องครักษ์มีองครักษ์ด้วยเหรอ
ใช่
อ่ะมา เดี๋ยวสายแล้วเนี่ยพระอาจารย์นิมนต์มาเดี๋ยวนี้ขึ้นทางเลยนี่อ่า
เอาอากาศเปลี่ยน FC ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เหมือนจะไม่สบายแล้วนี่
ครับ เฮ้ย
น้ำมูกไหล
เฮ้ย
น้องดาวครับ วันนี้จะพาน้องดาวไปใส่บาตรนะครับ
เอา
แต่ว่าก่อนจะใส่บาตรน้องดาวจ้องเอาของกินไปให้
อ่า
ให้ให้ใคร ให้แม่แป้งกับพี่เดือนจะให้ใครก่อน
ไม่รู้แล้วแต่เขาจะให้
แล้วแต่แล้วแต่น้องดาวใช่ไหม
ใช่ครับนาทีวัดใจไง
อ่ะเรามา เรามาวัดใจน้องดาวกันนะคะ
อ่า
ว่าน้องดาวจะหิ้วตะกร้านี้ไปให้ใคร หรือจะหิ้วไปกินเองบนรถหรือยังไง
วิดีโอคลิปหน้าครับวิดีโอคลิปหน้า รอติดตามว่า น้องดาวไปใส่บาตรหรือจะเอาใส่ปากเจ้าของ
รอลุ้นรอลุ้นค่ะ รอลุ้น
อ่าวิดีโอคลิปหน้านะครับอย่าลืมมาอ่าแม่ไปยกรถเข็นออกก่อน
อ่ะอ่ะพ่ออ่ะ ไม่ไปได้นี่ไงไปทางนี้
เอา
แล้วจะให้เอารถ
อ่าเตรียมพร้อมแล้วครับบนอ่า
อ่ะเอารถเข็นออกก่อน
อ่า
อ้าวได้ยัง
อ่า
อ้าวเดินได้ยัง ไกลไหมนี่
ยังยังยัง
ดูนะคะ แม่แป้งกับพี่เดือนนะคะ รอยิ้มนะคะ
มา
ลุ้นลุ้นลุ้นว่าใครจะได้กินนะคะ
ไป เฮ้ยไปจะให้ใครไปหลบหลบหลบนิดนึงเอ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย จะให้แม่หรือจะให้พี่ เฮ้ย ไป
โอ้โหร้องขู่ร้องขอกลัวกลัวเขา
ไปเอาเอา เอา เอาไปให้แม่ทำไม เดี๋ยวนั่นนั่นนั่น.
บุกเดียวโกด้
โอ พี่เดือนโวยวายแล้วครับ พี่เดือนโวยวายแล้วครับ
เฮ้ย ดาวดาวไปไหน โอ้ย
โอ้ยตายแล้วพี่เดือน
เอาไปให้แม่อีกแล้วครับ โอ้ย เอาไปยังแม่อีก
โอ้ความความความพ่อความความความ
อื้อหือเอา
อืมโอ้แมนกินมันที่จากแม่เลยติโอ้ FC สรุปคือเอานมมาแลกเต้านะคะนี่
เอาอีกแล้ว เอานมเล็กเต้า
เอานมแลกเต้าโอ้
เอากล้วยมาเล็กเต้า
ว่าผิดว่าผิดขอโทษ เอากล้วยมาแลกเต้านะคะ เอาแบ่งให้พี่เดือนด้วยพ่อแบ่งให้พี่เดือนด้วย
ครับเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวแบ่งให้ก่อนเอาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจะน้อยใจ เดี๋ยวหลงเดี๋ยวพ่อให้ สวัสดีครับ
แบ่งให้พี่เดือนด้วย
สวัสดีครับ
ครับก่อนลูก
วับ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 เออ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 
โอ้โห แต่ก่อนพี่เดือนเราก็เป็นช้างแสดงนะคะ
ถอย วับด้วยวับวับ
แต่ทุกวันนี้พี่เดือนโตเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่ได้เข้าไปลานแสดงแล้วนะคะ
เออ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 จำจำเข้าเต้าไปอีกแล้ว โอ้
เมืองทาแม่แป้งย่อให้กินนมคือกัน
วิโลคลิปนี้ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
กล้วยแลกเต้า
อืมก็ผลสุดท้ายก็เหมือนเดิม
มีองคลักษ์คอยติดตามด้วยนะคะนี่ ดูฮู้คอยเฝ้าทุกสถานการณ์ค่ะพี่หลงสุดยอดมาก
โอ้ดื่มนมเฉยเลยไปกินนมเสร็จแล้วอาบน้ำไปใส่บาตรเลยจะได้ไปใส่บาตรแล้ว
โอ้โอ้โอ้ไปไปเอิญเอามา เอิญเอามา
มามามา
ไม่ยอมดอกนั่นสิรอดไปกินขางพุ่นอีกได้อบัดนี้อะ
เอากินเต้าก่อนครับ
ไม่ยอมครับ
มาแม่เดินมาทางนี้
ไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับ
ผลสรุปนมแรกเต้าโอ้กล้วยมาแลกเต้า
โอ้ยนี่ก็ได้
โอ้โหเสียงอยู่จุดจุดจุดเลยเอาลงว่าไง เอาลง
ไปแล้วพ่อดูดูว่าจะไปไหนลุ้นลุ้น
เอาเอาเนี่ยเอาเอาเอาเย็บเอาไปใส่ตะกร้ามีอีกเอาเย็บดูมา
ลุ้น กินอะไรลูกหนูกินอะไรนะ
มามามาเอาไปไหนมา เอา
มันไม่มีหนูจะไปแลกแม่แป้งได้ไง มันไม่มี
ห่วย
โอ้วางวางตะกาเขาเตาเซ้ยแม่แป้งกับหลงกลลูกไส้คือกันแล้ววะเอ้ยดาวเอ้ยแม่แป้งบอกมากินแม่นมแม่ทำไมไม่มีของมาให้แม่กิน โอ้ยตายแล้ว <laughs> ดูดูดูโอ้มึง
เอาถึงตะกร้าไว้
เอาเอาถือตะกร้าถือตะกร้ากลับขึ้นไป
มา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 
ไปลูกไปไปอาบน้ำเดี๋ยวพาสิมาก่อนไปลูกไป
มา มาพาสิมาก่อน
บ่ยอมอีก โอ้ย
เอา
ลูกไส้เทวดาเบิ่งเห็ดขากินนมไหม ดูท่ากินนมนะคะ ดูท่ากินนม
ลงว่าไงใส่บาตรไหมลูก
ดูท่ากินนมอ้วน โอ้โห
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามา
ไปไปไปลูกไป
มาพี่มา
ไปลูกไป
มา
ไปลูกไป ไปลูกไป
มา
ไม่ยอมอีกพ่อ
อุ้ย
โอ้กระตาพัง โอ้ย ไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวรอไปติดตามคลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมอย่าพลาดกันนะคะ น้องดาว เอากล้วยไปใส่บาตรจะเข้าปากหรือจะเข้าบาตรเรามารอลุ้นกันนะคะ อย่าลืมนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ